สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาบำรุงมะนาว ด้วยฮอร์โมนนมสดและฮอร์โมนไข่ แล้วก็ น้ำหมักจากเศษอาหารที่เราทำเป็นประจำนะจ๊ะ เห็นไหมนี่เรามาเติมนะ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีได้ยินเสียงแม่เปล่าอีลุงตุงดังป้องเปลงป้องเปลงทำกับข้าว <laughs> สวัสดีกัน
สวัสดีจ้า
ทำอะไรจ๊ะ
ทำกับข้าวให้ลูก อบเนื้อ อบไก่ ต้มจืดต้มไข่
เห็นไหม ต้มไข่เห็นไหมแม่ก็ทำอาหารลดน้ำหนักให้เรา เราพอดีเราทำ IF ไงลดน้ำหนักเพื่อไม่ให้ข้อเข่าเราเจ็บไง เราก็ทำแต่วันที่ 21 เมื่อเดือนที่แล้ว จนถึงวันนี้ก็ลงไป 4 กิโลละ ค่อยชั่วหน่อย ไม่งั้นเดินแล้วเจ็บเข่า อ่ะพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ นี่วันนี้เรามาบำรุงมะนาว คือจริงๆอ่ะ เราก็จะบำรุงเขาประมาณเนี้ย3 วัน 7 วัน แต่ช่วงนี้ฝนตกไง เราก็ไปเอาปุ๋ยคอกมาใส่ให้ด้วย ปุ๋ยคอกเนี่ยกะกะเอา ส่วนนี่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เร่งดอกเร่งใบเร่งพืชติดดอกออกผล ฮอร์โมนไข่เนี่ย จะทำให้ขั้วเหนียว อันนี้ฮอร์โมนนม นี่ เร่งการเจริญเติบโต ทำให้ ร่างกายไม่ใช่ร่างกายต้นไม้ต้นพืชแข็งแรง นี่พอติดดอกออกผลแล้ว ขั้วจะเหนียวไม่ร่วงหล่นง่ายๆกะเอานะ เราเป็นคนที่ปลูกผักปลูกต้นไม้ใส่นู่นใส่นี่แล้วไม่ค่อย มีสูตรตายตัว ส่วนมากกะเอา เดี๋ยว แล้วนี่ก็คือ น้ำหมักจากเศษอาหารที่เราทำไว้นะอันนี้เราเอามาเติมนะ เอาน้ำหมัก มาเติมเอาเศษอาหารที่ อยู่ในถังเนี่ย อยู่ในถังเนี่ย ที่เราใส่มาประจำเห็นป่ะ แล้วเราก็มาเติม ทุกอย่างอ่ะบำรุงเถอะ ทุกอย่างที่กินได้เอามาใส่ให้หมด แล้วเราก็ ใส่แบบนี้ ตักไปเลยจริงๆอ่ะถ้าเกิดเก็บไว้นานๆนะเขาจะละลายแล้ว นี่ กะเอานะกะเอา ใส่แบบนี้เลยนี่ แล้วก็คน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  พวกนี้เป็นเร่งการเจริญเติบโต นี่ใส่ไปเลย แบบนี้ มีปุ๋ยคอกแล้วด้วย เดี๋ยวเขาก็จะ ช่วยกันย่อยสลายเติมอาหาร เนี่ยพวกมะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ย เวลาเขาติดลูกมากๆติดลูกเยอะๆอีกหน่อยเขาก็จะโทรมนะ พอต้นโทรมเนี่ยเราก็ต้องมีการตัดแต่งเขาเพื่อทำสาวให้เขา หลายรอบแล้ว เก็บกินได้เรื่อยๆปลูกกินเองอะดีละ ช่วงมะนาวแพงนี่สบายหน่อย อันนี้ก็เพิ่งตัดแต่งไปนะเนี่ย อันนี้ตัดมาปักชำนะยี่หร่าเนี่ย ยี่หร่าตัดกิ่งปักชำตัวตรงนี้เห็นปะ เอากิ่งมาทิ่มทิ่มไว้เลย ยี่หร่านี่ก็ติดง่าย ตัดแล้วจิ้มเลยอ่ะ เนี่ยเราก็บำรุงเขาแบบนี้แหละ ต้นไม้เราไม่รู้จักปุ๋ยเคมีนะเห็นป่ะ เห็นต้นไม้บ้านเราไหม เขาไม่รู้จักปุ๋ยเคมีนะ เนี่ยแล้วเราก็จะใส่แบบนี้ทุกต้น ทุกต้นทุกต้น ห้อย คือต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเวลาให้ผลผลิตอะไรมากๆเขาก็จะมีอาการทรุดๆโทรมๆเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นก็ต้องบำรุงเขาพอติดมากๆก็ทำสาวเขา นี่ถังเบลอเลยนะ ชู้เห็นไหม ทำไว้นะพวกน้ำหมัก จากเศษอาหารเนี่ย เดี๋ยวกัน นี่ด้วย อันนี้เราไปตัดมาละเดี๋ยวเราก็จะปักชำ ชะพลูเนี่ยต้องปักไว้เยอะๆหน่อยเพราะว่า ป๊าป๊าเรากินเก่ง <laughs> เอาปักตรงนี้ดีกว่า เอาชะพลูมาปักไว้ตรงนี้ เด็ดใบไปกิน กดข้อให้จมนะ เพราะรากเขาจะออกตามข้อนะ เห็นข้อป่ะตามข้อ เบื่อโทรศัพท์เนี่ยเวลาจะให้ซูมก็ไม่ซูมนั่นนี่ เดี๋ยวไปซื้อโน้ตดีกว่า โน้ตจิ้มตรงไหนก็ซูมตรงนั้นน่ะ เนี่ยสมมุติถ้าเป็นโน้ตซัมซุงโน้ต น้องต้อมช่องเกษตรต้อมเกษตรขี้เกียจเขาบอกไว้ จิ้ม คือไปกดตรงไหนก็ซูมตรงนั้นแหละ นี่จิ้มไว้ โอ้ยยุงกัด จิ้มไว้ ปักไว้ เดี๋ยวเราค่อยนี่ค่อยตัดให้มันแหลมๆมันจะได้กดไปลึกๆหน่อย กิ่งตอนป้าจะตอนกิ่งมะนาวอีกนะเนี่ย เดี๋ยว กิ่งใหญ่ๆเนี่ยหน้าตอน พวกกิ่งใหญ่ๆหน้าตอนนะเนี่ย กิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป เนี่ยเริ่มโทรม ติดลูกเยอะ พอเขาได้ที่เขาก็ร่วง มะนาวแป้นดกพิเศษตัดกิ่งปักชำติดหลายกิ่งแล้วนะ รวมแล้วน่าประมาณ20กิ่งได้ละ เก็บไป เนี่ยร่วง เก็บที่มันร่วงไว้ เก็บไป พักไว้เดี๋ยวเขาก็จะนิ่ม เพื่อนใหม่อาจจะยังไม่รู้นะ เราปลูกมะนาวโดยในวงบ่อซีเมนต์ที่ไม่มีฝาปิดนะ เราเอามะพร้าวสับรองไว้ แล้วเราก็จะใส่สลับกับดินสลับพอดินยุบพอเนี่ยดินยุบเราก็จะเติมมะพร้าวสับลงไปอีกเพื่อให้มีช่องว่าง มะพร้าวสับจะช่วยทำให้มีช่องว่างแล้วก็ ระบาย น้ำได้ดี จะใส่สลับกันแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่ดิน ใส่มะพร้าวสับ เนี่ยอย่างเงี้ยต้องใส่ ถ้าเป็นกาบมะพร้าวที่เป็นชิ้นใหญ่ๆยิ่งดีนะ เอามารองไว้เนี่ย รองก้นกระถาง เห็นไหมเพื่อนใหม่ๆจะยังไม่รู้ อาจจะสงสัยว่า วงบ่อซีเมนต์มีฝาปิดหรือเปล่าไม่มีนะ แล้วก็วางบนพื้นปูนซีเมนต์ด้วย เนี่ยบนพื้นปูนซีเมนต์แบบ ไม่ได้ลงดินด้วยนะ เขาก็โตให้เรากินได้ถ้าเราดูแลเขาดีๆอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวเราก็ ตัดทำสาวอีก ตัดกิ่งมาทิ่ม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 ก็ติดเหมือนกัน <laughs> นี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวบอกให้ นี่นะกิ่งแบบนี้ไหนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแล้วก่อนนะ เอากรรไกรก่อน เนี่ยตัดกิ่งแบบนี้เนี่ย กิ่งเขียวๆ เนี่ย แบบเนี้ย ริดใบออกให้หมดเลยนะ เนี่ย ริดใบออกให้หมด จิ้มลงดินไปเลย เนี่ยถ้าตัดปักชำแบบไม่ได้ควบแน่นนะถ้าควบแน่นมันจะต้องใช้ถุงพลาสติกครอบใช่ป่ะอุ้ย เดี๋ยวต้องตัดให้แหลมๆ เดี๋ยว ต้องริดใบออกให้หมด เดี๋ยวริดก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> เรามีขาตั้งพิเศษ อึ๊บ เนี่ยริดใบออก เห็นไหม เอาใบออกให้หมด จิ้มเลย เนี่ยจิ้มเลย ติดมั่งไม่ติดมั่งไม่เป็นไร แล้วแต่สภาพอากาศเนี่ยอย่างเงี้ยตัดมาทิ่มทิ่มเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดมาทิ่มทิ่มเนี่ย นะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยมาตัดแล้วทิ่มทิ่มเลย ติดหลายกิ่งแล้ว ตัดปักชำแบบไม่ ได้ทำแบบควบแน่นนะตัดกิ่งไปแล้วก็ทิ่มลงเลย นี่โหระพา โอ้ย โหระพาป้าแก นี่ <laughs> กะเพรา อันนี้ตัดมาทิ่มไม่ได้ตัดยอดเขาจริงๆเขาสูงเห็นป่ะเราก็ตัดเนี่ย แล้วก็มาจิ้มไปเนี่ยอยากให้แตกเป็นพุ่มพุ่มก็ต้องเด็ดยอดเขานะ เขาก็จะแตกออกมา มือเลอะเทอะแต่เช้า เนี่ยดัด เด็ดยอดไปกินเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแตกเป็นพุ่มๆ ตอนนี้ก็พยายาม ตัดกิ่ง นานเฉาเว่ยปักชำไปทั่วหมดเลยตอนนี้ เพราะเราต้องการใบเข้าไปใส่ พืชผักขมๆนะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำ กิ่งเล็กกิ่งน้อยติดหมดนะหนานเฉาเว่ยเนี่ย เอาไปใส่ กันแมลงหวี่ได้พอสมควรนะ 80% น่ะ เนี่ยกรนๆเนี่ยเด็ดไปใส่มาแล้ว นี่ก็ติดแล้ว เห็นไหม นี่ก็เพิ่งตัด กิ่ง มอมริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ อันนี้ มอนเชียงใหม่ ของพี่หนุ่ย ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆต้องไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะช่องน้องหนวดอ่ะ ใครสนใจฟิกมะเดื่อฝรั่งก็ต้องไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็ไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียน แล้วก็เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงด้วย ใครชอบฟังเพลงก็เข้าไปนะจ๊ะ มีเพลงเพราะๆให้ฟัง <laughs> เข้าไปแล้วกดติดตามแล้วเดี๋ยวจะฮาเอง ได้ความรู้ความบันเทิงอีกต่างหาก เดี๋ยวกันเนี่ยเราไปตัดมาละ นี่ เห็นป่ะกิ่งหนานเฉาเหวยเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยใครอุ๊ยอุ๊ยทำไมเนี่ยอันนี้อันนี้เดี๋ยวดิ อ่ะ อ้วนอุ๊ยใครเนี่ย นะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ เนี่ยอ่ะเอาไปปักให้แม่หน่อยเลยเนี่ยหนานเฉวยเนี่ยไปเร็ว เร็วดิอ้วน อุ้ยอุ้ยเดินเพิ่งอาบน้ำเนี่ยแล้วตัวหอมฟุ้งอ่ะหนานะยกขาได้ด้วยอุ้ยไม่ล้มไม่ล้ม เนี่ยไปปักไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ปักไว้เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวปักตรงนี้ดีกว่า เนี่ยดูแล้วอาการไม่ค่อยดีนะอ้วนอ้วนช่วยแม่หน่อยอ่ะปักจิ้มเลยจิ้ม เอ๊ะไปปักหลังบ้านดีกว่า แล้วกัน ทิ่มไว้หลายกิ่งอยู่ พยายามปัก นี่ มาปักหลังบ้านนี่ก็ได้ นี่ปักไว้จะได้ เอามาทำ ใส่พืชผักขมๆกันแมลงหวี่ ปักติดง่ายจะตาย เนี่ย นี่ก็ติดแล้วเนี่ย นี่ก็ติดแล้วเนี่ย นี่เราเอาอะไร เนี่ยติดหมด ช่วยแม่ป่ะช่วยแม่ป่ะ ไปหามา ปักเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็บำรุง มะนาวเรา เหมือนปกติทุกอย่างแหละ เดี๋ยวรอ ถ้าเขาโทรมมากๆเราก็จะตัดแต่งทำสาวเขาเหมือนเดิม ลืมบอกว่าต้นเนี้ยถ้าใครจำได้นะที่เคยเหี่ยวทั้งต้นเลย ทั้งต้นเลยทุกกิ่งเลย เราก็นึกว่าเป็นรากเน่าโคนเน่าก็เลยตัดกะว่าถ้าตัดแล้วตายแสดงว่ารากเน่าโคนเน่าแน่นอน แต่พอตัดแล้วนะ เขาออกมางามแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่รากเน่าโคนเน่าแล้ว แถมรากแข็งแรงด้วยแต่ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงได้เกิด อาการใบเหี่ยวใบเหลืองทิ้งใบทั้งต้นเลยทุกกิ่งด้วย ผู้เชี่ยวชาญอาจจะตอบได้เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แล้วเขาก็แตกใบอะไรออกมาให้ดูดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็เก็บกวาด ทำความสะอาด ต้นนี้ก็โตดีแต่เราคอยตัดแต่งใบแต่งกิ่งเข้าไป เนี่ยกิ่งไอ้ต้นนี้แหละที่เป็นกิ่งปักชำนะ ที่ต้นเล็กๆอ่ะกิ่งปักชำที่เราปักชำอ่ะ เนี่ยเขาเริ่มโตแล้วนะ เห็นไหมถึงจะโตช้าเพราะว่าเขากิ่งเล็กไง โตช้า อันนี้ตัดแต่ง ยี่หร่า กับเพลาโหระพาแล้วก็หมกไว้เลยเนี่ย เป็นปุ๋ย ก็หวังว่าเนี่ยโหระพากิ่งโหระพาทุกกิ่ง เดี๋ยวก็จะคงจะติด อ้วน เนี่ยอยากให้ทุกคนทำ น้ำหมัก เนี่ยทำถังเล็กๆแบบนี้ก่อนก็ได้เนี่ยละลายหมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย พืชผักต่างๆ3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลนะ คนๆก็เราเคยทำคลิปแล้ว คนๆหมักไว้เดือนหนึ่ง แล้วค่อยเติมเพิ่มลงไป เนี่ยใบชะพลู ต้องปักเพิ่มนะเพราะเฮียกินเก่ง นี่ใบพืชขมๆเอาไว้ใส่พวกต้นไม้ที่มันมีแมงหวี่ขาวพวกมะเขือเปราะ นี่ก็ได้ ใส่ในต้น เนี่ย มะเดื่อฝรั่งเนี่ย ว่าไม่ใช่มะเดื่อฝรั่งอุ้ยตายแล้ว <laughs> มอน ป้องกันพวกแมงหวี่ขาวได้ 80% น่ะ เดี๋ยว นี่น้ำ ตักมาใส่นี่ น้ำหมักเปลือกทุเรียน นี่ตักไปใส่นู่น อันนี้ก็ตัดแต่งไปแล้ว เนี่ยหม่อน ตัดแต่งไปเรียบร้อยเอาเปลือกทุเรียนมาใส่ไว้หน่อย เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วเห็นไหม ตัดจนกุดเลยนะเนี่ย เพราะเขาโทรมๆเลยต้องตัดแต่งหม่อนนี่นะหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย ไม่ใช่หม่อนน้องหนวด งามไหม ไม่รู้จะโตได้ขนาดไหนนะ อันนี้คือ ลูกหว้า มีคนทักมาบอกว่าใครก็ปลูกลูกหว้ากันในบ้านคะ เอาทำไมจะปลูกไม่ได้ล่ะคะ รากไม่เกี่ยวกับรากที่เขาจะมาชอนชัยทำกำแพงพังใช่ไหม เราก็กะว่าปลูกแล้วว่าน่าจะได้กิน ก็หวังว่าจะได้กินลูกหว้าเพราะเราชอบกินลูกหว้ามาก ตัดจนเหลือแค่นี้ตอนแรกก็สูงอยู่ แล้วเราก็นี่อ่อมแซบใบใหญ่ไหมใบใหญ่เพราะมีอะไรก็มาหมกหมกหมักหมักไว้เนี่ย เห็นไหม อ่อมแซบจะใบใหญ่เพราะว่า เขาอยู่ในดงปุ๋ย เนี่ยตัดกิ่งอะไรก็แล้วแต่เอามาหมกหมกไว้เนี่ยที่ต้นเนี่ย อ่อมแซบนี่อร่อยนะ ลวกใส่มาม่าอร่อย นี่น้ำหมักขี้วัว นี่ละลายแล้วตักใส่ไปแล้ว นี่น้ำหมักเปลือกทุเรียน เห็นไหมเฮ้ยกลายเป็นจุลินทรีย์สีเขียวเดี๋ยวก่อน อึ๊บ กลายเป็นจุลินทรีย์สีเขียว เพราะในนี้มันจะมีจุลินทรีย์สีเขียวอยู่ด้วย จุลินทรีย์สีแดง หมักไว้พวกเปลือกทุเรียนเนี่ยมันโพแทสเซียมสูง เป็น อะไรที่ต้นไม้ชอบนะ พวกโพแทสเซียมไนโตรเจน ธาตุอาหารหลักของต้นไม้ของพืช NPK พวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เนี่ยใส่เลย นี่มะขามยักษ์ในกระถาง เดี๋ยวดูมะขามยักษ์ในกระถางก่อน ติดฝักมาหน่อย ตอนนั้นเขาออกติดลูกดกทีเดียวมะขามยักษ์ในกระถาง มะเฟืองมะเฟืองมะเฟืองในกระถาง เอาเปลือกทุเรียนมาใส่เรียบร้อย ยอดก็เอาไปกิน เอาไปใส่ต้มยำได้อร่อย เมื่อก่อนนี่ออกติดฝักติดดอกเยอะ ปลูกในกระถางก็ได้กินนะ คนจะรักกัน ผูกพันไม้มั่นลงไป จะบุกน้ำลุยไฟ ปล่อยให้เขาไปตามปรารถนา คนเขารักกัน ใครจะกีดกันฉันทาต่อให้น้ำต่อให้ฟ้า กั้นขวางหน้าอย่าหวังห้ามได้ เราก็ร้องเล่นๆส่งไปให้เพื่อนๆในกลุ่ม <laughs> สนุกสนานไปแล้ว ทำงานต่อ ฝากช่องเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในกลุ่มที่มาเข้ามาคอมเมนต์เราด้วยนะโดยเฉพาะช่องปลูกผักอะ ช่องไหนที่เกี่ยวกับปลูกผักอะเข้ามาเถอะ นะแล้วก็จะเห็นเพื่อนๆที่เขียนคำว่าช่องเกษตร นะ ต้นเกษตร Channel พี่พาสวนผักหน้าร้านแม่บีปลูกผัก สาวหมุมกระสิน อะไร ปลูกผักกินเองการ์เด้นอะไรสักอย่าง สิริรัตน์นี่ Garden Channel บ้านพันไม้คนกฎหมาย แล้วก็วันว่าง Channel นี่ก็ใช่นะ ส่วนต้อมเกษตรเกษตรต้อมเกษตรขี้เกียจ เกษตรขี้เกียจ เกษตรกร เกษตรต้อมเกษตรขี้เกียจเกษตรกรขี้เกียจ 4.0 <laughs> แล้วก็ ช่องปลูกผักอะหลายๆช่องใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเรายังจำไม่ได้นะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะทุกช่องเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องเราอะ นั่นแหละ จะได้ความรู้ หลายๆช่องเขาให้ความรู้นะจ๊ะ ไปติดตามช่องแม่บีปลูกผักแล้วจะเห็นว่าต้นมะเขือต้นเดียวอ่ะมันออกสามารถได้กินสองอย่างเลยอ่ะมะเขือพวงกับเนี่ยมะเขือ เปราะลูกเรียวๆลองไปทำดูนะทำตามแม่บีปลูกผักอ่ะ เอายอดมะเขืออะไรก็ได้ที่เป็นต้นตอแล้วเอามะเขืออีกชนิดนึงมาเสียบ เราก็จะได้กิน เอาต้นเดียวแล้วปลูกเอาเสียบยอดหลายๆกิ่งก็น่าจะได้นะ เนาะ ลองทำดูนะ ไปละงานเยอะ แค่นี้นะ